สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IKE Studio นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมา unbox สิ่งนี้นะครับ High Grade AM Gunner นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นอาวุธของ huckebein Mark III นะครับ จากเกม Super Robot War นะครับ AM Gunner ตัวนี้ก็คือผลิตโดย Bandai นะครับ โดยเป็นหนึ่งในอาวุธของ huckebein Mark III อาวุธอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น AM Boxer นะครับ ซึ่งเคยผลิตโดยโกโตบุกิยะไปแล้วนะครับ แต่ก็ของ Bandai ก็กำลังจะผลิตออกมาในไม่ช้า เพราะว่ามีใบเปิดออกมาแล้ว รอกำหนดการวางจำหน่ายนะครับสำหรับหน้าปกกล่องก็เป็นตามนี้นะครับ จะเห็นเป็น huckebein Mark III นะครับ ขี่ Gunner นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นในเว็บไซต์แฟนดอมเขาใช้คำว่า docking นะครับก็ด้านข้าง ก็จะเป็นตัว Gunner นะครับ รูปไม่มีอะไรเลย อีกด้านก็จะเป็น huckebein Mark III นะครับ ขี่ Gunner แล้ว ตรงนี้เขียนว่า huckebein Mark III sold separately นะครับ ก็ขายแยกครับผมสำหรับซื้อตัวนี้ก็ต้องซื้อ huckebein Mark III ต่างหากด้วยนะครับ ก็ดูด้านในกันนะครับ ชิ้นส่วนค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ สายพอร์ตส่วนปากกระบอกลำตัวยานฝาเกาะปากกระบอกปืนให้ฐานมาด้วย ตัวนี้ฐานคุ้นมากครับ มันฐานของ Meteor Unit จาก Gundam Seed ก็อันนี้ ต้องลองต่อนะครับ ดูว่าแยกสีมาดีหรือเปล่า โอเคครับในชิ้นนี้ ใบต่อ ก็สำหรับใบต่อนะครับ ด้านบนก็ เขียนว่า instruction manual นะครับ ตรงนี้เขียนเลยนะครับว่าเนี่ย These are AM part for artillery combat used by huckebein Mark III ชัดเจน นะครับ แผงนะครับ 12 แผง 13 รวม PE ด้วย ใช่ไหม13 นะครับ ก็ชิ้นส่วนไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ ก็จะมีรูป วิธีการ ขี่ของ huckebein Mark III นะครับ ย้ำมากเลย so separately ก็ วิธีการขี่นะครับของ huckebein Mark III หน้าสุดท้ายละ ก็ในส่วนนี้เนี่ย จะมีตรงส่วนเนี้ยครับ ถ้าดูในแอนิเมชันจะเห็นว่ามัน เปิดออกมาเนี่ย แล้วมันจะเป็นมือจับตรงส่วนเนี้ย ซึ่ง มือที่เอาไปจับเนี่ยคือเป็นมือของบ็อกเซอร์นะครับ เพราะว่าจริงๆมันใหญ่มาก ถ้าเทียบกับตัว huckebein Mark III นะครับ ก็ รอไว้เล่นกับ huckebein Mark III ได้เลยนะครับ ก็สำหรับ UNBOX ก็ จะมีเท่านี้ครับผม ครับหลังจากที่ ประกอบในส่วนของ AM Gunner เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเห็นเป็น ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัว AM Gunner นะครับ เสียบอยู่บน ฐานนะครับ นี่นะครับ โดยฐานนี้ก็จะให้มาเป็น2ขนาดนะครับ ก็คือ ฐานที่เสียบตัวนี้อยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวฟังฐานเหมือนกัน เรามาดูโดยรวมนะครับ ด้านใต้ไปที่เสียบ นะครับตามนี้ นะครับ ด้านหน้า หมุนไปรอบๆนะครับ ด้านบนนะครับ โดยหลักๆเวลาที่เราจะประกอบครับก็จะถอดสองข้าง สองส่วนนี้นะครับออกนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนครับนะฮะ แล้วก็จะมีนี่ครับ ฐานตัวนี้ที่เป็นฐาน แบบเดียวกับตัว Meteor Unit นะครับของ ภาคกันดั้มซีดนะครับ ให้มาเอาไว้เปลี่ยนแล้วก็ part อีกอันนะครับก็คืออันนี้ เป็นมือจับ ของบ็อกเซอร์นะครับ ตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้ก็คือ น่าจะเป็นวันที่ เปิดให้ กดสั่งซื้อกันแล้วนะครับ สำหรับท่านที่กดซื้อทันก็ขอแสดงความยินดีด้วย นะครับ แล้วก็ตอนนี้ร้านค้าหลายร้านเนี่ยเริ่มเปิด pre-order แล้ว นะครับสำหรับ AM Boxer ของ Bandai ครับ ดูส่วนนี้นะครับก็คือเดี๋ยวจะถอดเป็นส่วนๆนะครับ ก็คือจะมีชิ้นนี้ มันมีแค่ส่วนนี้นะครับส่วนตรงนี้อย่างเดียวที่เสียบไว้เฉย คือ ตอนประกอบไม่แน่นนะ วาง นะครับ อีกข้างก็เหมือนกัน นะครับ ก็สำหรับตัว มอไซค์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ตัวแกนกลาง ของมันนะครับก็จะประกอบไปด้วยแฮนด์ก็จะขยับได้ นะครับเป็นบอลจอยอย่างเงี้ย นะครับ ก็ โยกได้ตามสภาพเลยนะครับก็หมุนได้ ตัวนี้ก็ยังเป็นจอยแบบเก่านะครับที่เป็นตัวจุกยางนะครับ มีสองข้างเหมือนกัน นะครับ ใส่ง่ายๆเลย ครับแล้วก็ส่วนที่วางเท้าที่พักเท้า แต่ว่าที่พักเท้าก็อาจจะไม่ใช่เพราะว่าเมื่อนั่งแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัว จบปลายเท้าเฉยๆนะครับมันไม่ได้ไปรองแบบนี้มันไม่ได้รองแบบนี้ นะครับมันอยู่ด้านหลัง นะครับตัวชิ้นนี้ก็เป็นจอยเหมือนกัน อ่ะ นี่ครับ นี่ครับก็หมุนได้ มีสองข้างเหมือนกัน นะครับ ไว้ก่อน ส่วนที่นั่งนะครับก็จะมีตรงส่วนนี้ นี่ครับมองเห็นไหม ซึ่งที่เปิดก็คือต้องเปิดด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงมันจะมีเดือยอยู่ที่หนึ่งตรงนี้ดึงขึ้น มันดึงได้สุดเลยนะครับเนี่ยมันได้ถึงขั้นนี้เลย นะครับแล้วก็มีเดือยอีกทีนึง อันนี้ก็พับขึ้นมา เป็นเดือนเอาไว้เสียบตัว huckebein นะครับ เป็นอย่างนี้นี่ เป็นอย่างนี้ เราค่อยผลักตรงนี้ลง ปิดๆนะครับ กิมมิกอย่างอื่นไม่มีแล้วนะครับก็คือนี่คือเท่าที่เห็นเลย เป็นตัวนี้เป็นชิ้นแบบ ไม่มีอะไรละ ต้องไว้พวกนี้ขยับไม่ได้นะครับ มีไว้เท่ๆเลย นะครับต้องไว้พวกมี2ชั้น แค่นี้นะครับ นี่ก็จะวางไว้ ส่วนด้านข้างนะครับก็ จะมีชิ้นเนี้ยพอดีผมขัดซะหลวมเลย เดี๋ยวค่อยไปทำให้มันแน่นอีกทีนะครับ ตอนแรกกลัวว่าจะถอดไม่ได้ ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่เชื่อมระหว่างตัวชิ้นตัว ที่นั่งนะครับกับ ปืนด้านข้างนะครับ เนี่ย โดยกิมมิคส่วนนี้ก็ถอดไม่ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นปืนที่อยู่กับตัวชิ้นนี้เลย fix ครับจะมีกิมมิคแค่ตรงส่วนนี้ นะครับที่มันสามารถที่จะพับไปพับมาได้ ประกอบถูกปะเนี่ย เนี่ย เข้าใจว่าถูกนะ ไม่เป็นไร นี่ครับ นะพับไปพับมาได้ นะครับ แล้วก็จะมีตรงส่วนนี้ครับ ที่ว่า เดี๋ยวนี้ นี่ แกะมา นี่นะครับ ที่นี่นะข้างในก็เป็นข้อต่อ นะครับมันก็ดึง ทันไหม สิ ดึงปึ๊บ นี่นะครับ โดยด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยก็คือจะเอาไว้ใส่ มือจับปืนนะครับ นี่ถอดออกมาแบบนี้ ก็ มือจับปืนของบ็อกเซอร์ครับใส่เข้าไปเลย เรียบร้อย นี่นะครับ ซึ่งขนาดจะใหญ่มาก แล้วมาเทียบกับตัว huckebein นะครับ ตอนแรกก็นึกว่ามันจะแบบกางได้แต่ก็ทีก็ดีกว่า เพราะมันถอดง่ายมากเลยตัวนี้ถอดค่อนข้างง่ายนะครับ ประกอบง่ายถอดง่ายนะครับเล่นง่าย นะครับ สมเป็นโมรุ่นใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีกิมมิคอะไรเลย นะครับ ไม่มีเลยยืดหดอะไรไม่ได้ละหมดละ นะครับ นี่ก็ขยับไม่ได้เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวมาลอง จัดให้huckebein มานั่งนะครับ ก็ตอนนี้ทำไปแล้ว ก็huckebein มา ตามตัวอย่างมันจะงอขาอย่างนี้แหละ นะครับ งอแห้งๆอย่างนี้แหละ ถอดมือออกก่อน คุกเข่าไปก่อน นะครับ ใส่เข้าไป ตรงแฮนด์นะครับ ไปข้างละ นี่ก็เหมือนกัน เพิ่มเติมนิดนึงครับจากที่เราเห็น ใบปิด หรือใบโฆษณาของบ็อกเซอร์นะครับ ก็ต้องมาลุ้นต่อว่ากล่องบ็อกเซอร์จะให้ huckebein Mark III มาอีกตัวหรือเปล่า เพราะว่าภาพตัวอย่างเนี่ยมีทุกรูปเลย นะครับ ถ้าได้มาจริงก็ เกลื่อน แต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันมาจากการที่ ค่าเงินของญี่ปุ่น ไม่ค่อยดีหรือเปล่า นะครับ ได้แล้ว แล้วก็งอแขนไปก่อน จากนั้นก็ ยกแขนขึ้นหน่อย เสียบ เอานะ เจ็บนิดเดียว ได้แล้ว ฮะ นี่ครับนี่ ขี่แล้ว นะ นี่อ่ะ ท่านมาใช้ก่อน ปึ๊บ
อืม
นี่ประกอบผิดจริงด้วย แต่แค่นี้เองแค่พักเข้า เรียบร้อยครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ The M Gunner Docking เรียบร้อยครับ สวยงามมาก โอเคครับ ก็ เบื้องต้น มีรีวิวให้ไว้เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู action กัน นะครับ